They want to see the waves. They want to feel the wind. A lot of people coming out in sort of shorts and stuff. And to tell you the truth, it's getting pretty cold out here, which we didn't expect. But once again, people coming out, and already we've talked about this as sort of being a waiting game at this point, waiting for Hurricane Irene to come. And some people are getting cabin fever, so they just want to get out of the house.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับชาวร้านดื่มครับ อยู่กับผมครับ ตอนนี้ DJSTAYHIGH ครับ วันนี้ก็เป็นอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าพายุจะเข้าลูกใหญ่ด้วยครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ผมก็อยากจะเอาคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยเจอเหตุการณ์นี้คุณควรจะทำยังไงกับชีวิต เอ๊ะ จะอยู่บ้านโทรศัพท์หาแฟนดีเปล่า แฟนโทรมา ฮัลโหล หรือว่าอะไรยังไงดี สถานการณ์อย่างนี้ครับสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยเตรียมจัดแจงตัวเองโดยอาหารแห้งครับ อะไรรู้สึกว่าถ้าเกิดไฟมันดับขึ้นมา เราสามารถประทังชีวิตได้ หรืออย่างหนึ่งก็มีพวกไฟฉายพาสปอร์ตครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ เพื่อนๆ ใครที่แบบว่าเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่าลืมเด็ดขาดครับพาสปอร์ตเงินทองนี่สำคัญต้องเก็บไว้ในถุงเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บ เราสามารถเดินออกจากที่นี้ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับ วันนี้ที่อยากจะเสนอเพื่อนๆครับผม ไม่ใช่ตัวผมเองครับ แต่เป็นเพื่อนๆของผมเองครับ เพราะเขาเป็นเด็กไทยอยู่ในนิวยอร์กต่างถิ่นต่างแดนครับ พวกเขาจะเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้าง ลองไปดูกันครับผม พาทัวร์ครับบ้านเด็กไทยในนิวยอร์กว่าเขาเตรียมตัวยังไงอะไรกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ารถบัสก็ไม่มี subway ก็ไม่วิ่งทุกอย่างปิดหมดเลยและยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยนะครับ รู้สึกว่าเป็นลูกน่ากลัวจริงเราลองไปดูกันว่าพวกเขาเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้าง ไปกับ นี่คือบ้านหลังแรกเลยนะครับ ที่เราจะมาถ่ายครับผม ว่าเขาเตรียมงานอะไรกันยังไงนะครับ ลองไปดูนะครับผม สุดยอดจริงๆตอนที่เข้า นั่งเล่นคอมซะงั้น1 ชั่วโมงครับทำอะไรครับ
ซักผ้าครับซักผ้า มันเข้ากี่โมงกี่โมงเอส
ไงต่อครับ
เราเตรียมตัวรับไอรีนแล้ว
ซักผ้าซักผ้า
เอสมาดูสิ
ไปดูกันรกมากบ้านนี้
What's up? What's up?
เตรียมการไงครับเนี่ย พายุเข้า
Oh.
What's good?
<laughs> I'm taking a shit.
That's the video. How's everything?
Video, video.
You get ready for tonight?
Tonight, I no, I got a Catalina in Florida. This is a week, but huge, and no problem, nothing. I just got some $1 candle. That's it.
Really? That's good.
That's it.
That's what they said. We don't have the light tonight and no power tonight.
No, yeah, that's important, you know. Charge the cell phone battery.
Or some can get some candle. That's it.
That's good, right?
Yeah.
Nice, man.
Yeah.
What about you?
We got a four case beer. Okay. We got a whole four case beer.
4K beer, yeah, we ready for Irene, okay? So we already taken up the stuff. You know, maybe the water leaking and nobody know. Just preparing. I don't know.
That's how you prepare your food? Beer?
Yeah, food, beer, and a candle.
Beer, mirror, rice, candle.
That's it.
Also, we got the rice bowl with seaweed. It's from Japanese. Fucking good, good. The chef is nice.
สุดยอด นี่นะครับคือบ้านหลังแรกนะครับที่เรามาว่าเขาเตรียมการยังไง1 ชั่วโมงก่อนพายุเข้า ดูท่าทางจะวุ่นวายมากนะดูนี่เป็น basement ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันครับว่าเขาเตรียมการยังไง1 ชั่วโมงก่อนพายุเข้า พายุชื่อว่าอะไรนะ
Irene.
ไอรีน แล้วเจอกัน ไอโดโลกนี้ เด็กไทยจะอยู่ยังไงครับ ในเมื่อเกิดเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมา ตามผมมา DJSTAYHIGH อย่างที่บอกนะครับ บ้านหลังนี้เขาเตรียมจริงๆครับ เบียร์ครับ <laughs> 4 ลังครับ อีก1 ชั่วโมงครับ รู้สึกไงครับผม เตรียมตัวอะไรบ้างครับ
ซื้อน้ำไว้เพียบเลย
ครับ แล้วอะไรอีกครับผม
แล้วก็ขนม นะแล้วก็กับข้าวไว้ทำกินอยู่บ้านเลยตอนนี้
ดีมากครับผม
แต่ก็ยังดูมันก็ปกตินะ
ปกติอยู่
ใช่ใช่อยากเห็นมันในหนังอะที่มันลงมาค่อยๆลงม้วนลงมาวูบเหมือนน่ะอยากเห็นนั่งเลย <laughs> โลกจะอวสานแล้ว
ซับเวย์ถึงกับต้องปิดนะครับผมห้ามใช้บริการนะครับ ดูจากสภาพ ก็ไม่ให้ใครเข้ารถบัสก็ไม่วิ่งนะครับผม ทุกอย่างปิดทำการหมดครับ ตอนนี้ก็มีแต่ผู้คนเดิน อันนั้นดูนะครับคนที่ไม่มีบ้านครับเขาป้องกันกันยังไงนะครับ ก็มีแค่นั้นนะครับ ต้องเตรียมตัวไว้พร้อมครับ สตอมครั้งนี้ แล้วไงเดี๋ยวเราว่ากันนะ เริ่มลงหนักแล้ว นี่ก็บ้านอีกหลังนึงนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ อันนี้บ้านอยู่ชั้น3ครับ จะดูว่า พวกเขาทำการเตรียมตัวกันยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ เตรียมตัวยังไงครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ครับ
เราต้องทำผมรอนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้สระผมไป 2 วัน
โฉมเอ่ยโฉมงาม
คือก็
ไม่เกี่ยวอะไรเลยพายุเข้ากับข้าวไม่
อาราม ได้
ไม่เห็นมีอะไร
เอาเลยนะ
เจอครั้งหนึ่ง
นะคะ ก็ยังไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องทำผมรอแต่งหน้านิดนึงอะไรอย่างนี้
เสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชม
เผื่อว่าน้ำไฟมันจะดับอะไร
สมัครพิรม ใคร พันผูกใจไม่ร้างรา
นำเลยครับคุณเบิร์ต
ตรง hallway นี่ใช่ไหมคะ
น้ำคำลือเลืองไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิ
เดี๋ยวขอ นิดนึง
อ๋อครับสุดยอดครับไม่มีอะไรเลยครับหนึ่งครับกับ ไปดูหลังต่อไปดีกว่า หลังนี้กลุ้มใจ
เดี๋ยวซิยังไม่ได้โชว์เลยว่าวันนี้เราเตรียมกับข้าวอะไร
อ่ะเตรียมไงไหมครับ
เดี๋ยวขอเอาโรออกก่อนได้ไหมคะ
ครับ
จะรีบไปไหนคะ
ไปถ่ายบ้านหลังอื่นต่อครับ เตรียมพร้อมครับ ไปดูครับว่าวันนี้เขาเตรียมอะไรไปบ้างครับบ้านหลังนี้
มีอาหารให้หน่อย มาม่า หอมแหละ
ที่ฉันรออยู่
ก็
อยากจะรู้รักแท้ๆของเธอเป็นเช่น
แล้วไงเราพบกันใหม่
ที่ผ่านมาไม่เข้าใจ ในความ
ครับต่อไปเราก็จะไปดูบ้านเพื่อนอีกคนนึงครับ ว่าเขาเตรียมตัวอะไรกันยังไงบ้าง เป็นผู้ชายหนุ่มโสดครับ ไม่รู้โสดจริงเปล่าครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเขาเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะ พร้อม วันนี้ผมรู้สึกว่าดีใจมากครับ ได้ บุกตะลุยบ้านแต่ละคน ของเขา แสบนิดๆแต่ก็สนุกหน่อยๆครับ โอเคแล้วไงเดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านหลังต่อไปเป็นไง ชั้น6ครับ ดูเขาก็รู้ละว่าตัวจริง
รู้จักกันเหรอ
สวัสดีครับคุณเมล เตรียมตัวไงครับผม สวัสดีครับ อีก2 ชั่วโมงนี้เตรียมตัวไงครับเนี่ยสองคนนี้ครับ โอ้ของจริงเนี่ย
แต่หนูน่ะมีสเปคไม่ใช่ว่าง่าย
สวัสดีครับ นี่2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงเดี๋ยวขอไปดูครับ เดี๋ยวขอไปสืบหน่อยคุณมิวอยู่ไหนครับเนี่ย
มันถามว่าไหม้ไหมแกจำปุ๊บเฮ้ยมันไหม้
2 ชั่วโมงนี้คุณเตรียมอาหารยังไงเสบียงยังไงบ้างครับ
หั่นในตู้เย็นครับหั่นในตู้เย็น เตรียมตู้ครับ
เตรียมพร้อมจริงครับ2 ชั่วโมงจริงครับ ใช้ได้จริงครับบ้านหลังนี้
ดูเตรียมผ้าพับผ้าอยู่ครับพับผ้าอยู่
เอาสวัสดีครับ โอ้โห มาครบแก๊งเถื่อนหมดเลย
อยู่ครบแกงครับ
เลยครับผมไม่รบกวนดีกว่าครับ คุณตามสบายครับ อะไรเตรียมพร้อมมากสุดครับสำหรับ
นี่เหรอ
2 ชั่วโมงนี้
น้ำเปล่า
โอ้โห
ล้าง เรียบร้อยครับ
เป็นการเตรียมพร้อมของบ้านหลังนี้นะครับ เยี่ยมมากครับ
ไปบ้างไปบ้างไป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 
ไป เดี๋ยวคุณมิวครับเดี๋ยววันนี้ผมอยากให้คุณมิวเป็น host บ้านพี่กานะครับ
ไม่กล้าไม่กล้าครับไม่กล้า
คุณมิวช่วยพาผมไปด้วยนะครับ
ได้เลย
โอเคแล้วไงเดี๋ยวเราว่ากัน
ไป
ไหวไหมอ่ะ
ครับมาเคยตกปลา
ลุยลุย สวัสดีครับ
ด้วยครับด้วย
สวัสดีครับ อีก2 ชั่วโมงครับผม
ไม่ใช่นางในฝัน
พร้อมแล้วยังไงครับ
ตามอย่างนางสาวไทย
เกมพร้อม
แต่เธอนั้นให้
อะไรสำคัญสุดครับบ้านหลังนี้ครับ
เครื่องเพครับ
ครับเตรียมพร้อมไงครับพี่
ทุกวันนี้ผมก็ เดี๋ยวฮะผมใช้สมาธิอยู่ ก็เมื่อวานมีการไปจับจ่ายตลาดนิดนึงครับ ซื้อไป100 กว่าบาท ตอนนี้ตู้เย็นไฟดับอยู่ ปลาเน่าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้ว
ผมคงต้องขอลาแล้วครับคุณมิวขอบคุณมากครับ
เดินมาไงเนี่ยเดิน
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ Enjoy Hurricane ครับ
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อยู่อย่าเพิ่งซี
อีกสอง อ๋อมีเทียนเหรอ นี่กันไฟดับใช่ไหมครับโหสวยมากเลยเป็นหัวกะโหลก ข้าวเครื่องไม่เตรียมเตรียมแต่เทียนใช่ไหมอาจจะดูขี้อายนะครับ แต่ดูอาหารที่เขาเตรียมไว้นะครับ ไข่3ฟองครับผม โยเกิร์ตสำหรับ2ชั่วโมงที่จะเกิดขึ้น เตรียมโยเกิร์ตเสียไว้ด้วย แล้วก็อาหารครับ โอ้โห เป็นไก่ครับ ไฟฉายบ้านหลังนี้เขาพร้อมจริงๆ แล้วก็พร้อมจริงครับ อาหาร 3-4 อย่างครับ พอประดังชีวิตได้ ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ลองดูในตู้เย็นว่าเขามีอะไรบ้าง ผมต้องเป็นคนจัดการบ้านหลังนี้ เต็มเลยครับของดู ใช้ได้ถือว่าบ้านหลังนี้เตรียมพร้อมครับ บ้านหลังที่3ของเราก็ถือว่าโอเคครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะไปสำรวจบ้านหลังต่อไปต่อ แล้วไงเดี๋ยวว่ากัน อีก2ชั่วโมงครับภายใน2ชั่วโมง พายุจะเกิดขึ้นตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วล่ะ แล้วไงเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะ เจอกัน
Sorry, it's the life I chose. Rap star on tour, and I think you know.
เราจะพามาดูเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งครับ DJB ว่าเขาเตรียมตัวอะไรกันยังไงบ้าง สำหรับพายุลูกนี้ครับ เด็กไทยครับ ใครที่ยังไม่เคยเจอ เรามาดูเหตุการณ์ความจริงเป็นยังไง อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ไม่มีสมมุติครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นยังไง นะ สวัสดีครับ เป็นไงครับผม เตรียมตัวยังไงครับ
อะไรครับ
DJB เตรียมตัวไงครับสำหรับพายุ
นี่ครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ลูกนี้
ทดลองสถานการณ์ให้เอสดูดิ
เฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับ
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับไฟดับยังไง
ไฟดับไฟดับไฟดับเฮ้ยพี่ไฟฉายไฟฉายไฟฉายไหน
แล้วจะเห็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อนี่ครับนี่ครับอ๋อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ
เตรียมพร้อม นี่คือถังครับ
เอาไว้รองข้าวใช่ไหมครับ
นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน
ไว้ทำยังไงบ้างครับคุณท็อป
Mister Mayor
ยังไงเดี๋ยวเขาเปิดไฟ
ไมเคิลบูเบิร์ก
คุยกันนะครับ
ไมเคิลบูเบิร์กว่าให้เตรียมถังไว้2ถัง
ครับผม ครับ
ถังหนึ่งเป็นถังขยะเปียกถังหนึ่งถังขยะแห้ง
ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ถังไว้รองน้ำนะครับเพราะว่า
ครับผม
ภายใน 24 ชั่วโมงนี้จะมี สถานการณ์ฉุกเฉินบอกว่าจะตัดน้ำทั้งหมดครับเราต้องรองน้ำไว้กินแล้วก็ไว้อาบครับ
ครับผม ครับผมในถังเดียวกัน
ส่วนอ่างนี้อันนี้อ่างนี้ไว้
อันนี้
ลงอ่าง
เรา
นี่ครับอ่างราคายังติดอยู่เลยบีมพูดบ้างดิ
มึงพูดไปหมดแล้วอ่ะ
พูดอีกมึงก็พูดอีก
ไม่พูดอะไรอีกอะ
เราตุนอาหารนะครับ
อาหาร
อาหารนะครับเราเข้าดูเลยครับ
อาหาร
ไปขายของพี่รัฐดีกว่าอย่างเงี้ย
อาหารครับยังไงครับเตรียมพร้อมยังไงกันบ้างครับ
ผมจะเตรียมพวกหมูสดไว้
หมูเอ้ยเดี๋ยวไฟมันจะดับแล้วจะทำยังไงกิน
เราก็เอามา ให้มันละลายข้างนอกครับและอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิห้อง แล้วก็มีโรตีมีอาหารพอสมควรนี่เราจ้างแม่บ้านมาคนใหม่ครับ
เอา
ครับ
เตรียมพร้อมเลย
เตรียมพร้อมแม่บ้านนะครับให้คุกให้พวกเรา
แล้วไงต่อครับผม
ขนมเต็ม
โอ้
เบียร์
ต้องหอม
นี่
มาเดี๋ยวก่อนจะกล่องเปล่าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อเอ็นไอทำอะไร ซ่อมชักโครก ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์
เดียวก็ต้องเหงาเธอจะรู้บ้างหรือเปล่า อยากให้เธอน่ะรีบมา ทอดประตูชาบีดูบีดู